ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะแล้ว เก่งมาก
เปิดพออิ่มแล้ว
แซ่บสวัสดีค่ะมะปราง momochan นะคะ วันนี้นะคะปางอยู่ที่มูลนิธิบ้านนานานะคะ เป็นมูลนิธิเด็กกำพร้านะก็เนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ของปางด้วยนะคะ ก็ตะกี้มีเซอร์ไพรส์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเลี้ยงข้าวน้องๆกันเลยค่ะ ก็จะมีหลายๆฝ่ายนะคะ ที่จะมาเลี้ยงส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าของหวานต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะน้ำแดงนะคะ ก็จะมีอาสาสมัครนะเด็กก็จะมา เก่งมาก ชอบนายกพิธาไหม ชอบเห็นไหมเด็กๆชอบนายกพิธานะคะ อร่อยไหมลูก
ครับ
กินได้เยอะอะไรก็ครับ ผมกินส้มตำได้ไหม ไหนกินให้พี่ดูหน่อย โอ้โหเผ็ดไหมลูก ไม่เผ็ดเลยเหรอ
สวัสดีครับชื่อครูเหงาครับ
ครูเหงาอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
อยู่ที่นี่มา 23 ปีแล้วครับ
โอ้23 ปี ใจรักจริงๆเลยนะคะ
ใช่มีอุดมการณ์ครับ
แล้วเด็กๆที่นี่เขาเรียนที่ไหนหรือเรียนในนี้เลย
เรียนที่นี่เลยครับที่นี่เป็นโรงเรียนเลย
เรียนที่นี่เลยอ๋อที่เป็นโรงเรียนเลยแล้วก็อยู่ที่นี่เลย
ครับ
มีใครสนใจอยากจะมาเลี้ยงเด็กๆก็ได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
เราจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะทำไมถึงมาเลี้ยงเด็กๆที่นี่
ก็อยากทำบุญเด็กมันอยากกินส้มตำอยากกินไก่ทอดข้าวเหนียวส้มตำเพราะเคยมา2-3 ครั้งแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่พลอยค่ะ
พี่พลอยมาที่นี่ครั้งแรกหรือว่ามาหลายครั้งแล้ว
อ๋อครั้งแรกค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เอามาให้เด็กๆได้ทานได้กินนะคะ
ขอบคุณนะคะคนนี้แม่ฟางนะคะ ก็ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราคุณแม่แอร์นะคะนี่รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเห็นเด็กๆได้อิ่มตื้นตันใจ จะร้องไห้ใช่ไหมจะร้องไห้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะปังก็จะมาชิมส้มตำที่แม่ๆเป็นคนตำนะคะ
เปิดพออิ่มแล้ว
อร่อยแซ่บอร่อยบางอ่ะก็แบบพ่อแม่ก็แยกทางกันนะคะ ก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะปังก็เข้าใจเด็กๆนะคะวันนี้นะคะปังก็ดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบทำให้เด็กๆมีความสุขนะถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะมาที่มูลนิธิบ้านนานานะคะ เดี๋ยวปังจะแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะปังก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย